สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เหมือนเดิมเลย เราจะทำอะไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆทำกรอบรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กัน ว่าคุณครูเตรียมอะไรไว้ให้เด็กๆบ้าง วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษสีต่างๆ มีหลอด มีกาว แล้วก็มีกรอบรูปนะคะ กรอบรูปนี้ข้างในรูปก็จะเป็นรูปของคุณแม่ของเด็กๆนะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ คุณครูปริ้นไว้แล้วก็ใส่ไว้ในกรอบให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครที่คุณครูหารูปไม่เจอ คุณครูก็จะใส่รูปของเด็กๆลงไป เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องทำกรอบรูปล่ะ ทำไมในนั้นต้องเป็นคุณแม่กับหนูล่ะคะ มีใครทราบบ้างเอ่ย อ่ะ เนื่องจากสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีวันสำคัญอยู่หนึ่งวันเลย ซึ่งวันนั้นก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะ แล้ววันแม่แห่งชาติตรงกับวันอะไรล่ะ มีใครทราบบ้างคะ มีใครทราบบ้างเอ่ย อ่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูก็เลยจะพาเด็กๆทำกรอบรูปให้คุณแม่กันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งกรอบรูปกันเลยนะคะ นี่ครูก็จะมีกาวให้เนาะกาวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้นิดเดียวก็ติดแล้วคุณครูก็จะเริ่มจากการติดหลอดก่อนนะคะคุณครูก็จะตกแต่งกรอบรูปของคุณครู ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้ใส่รูปผู้ปกครองของคุณครูนะคะ ครูยังไม่ได้ใส่รูปคุณแม่ของคุณครูเนาะ คุณครูก็เลยใส่รูปการ์ตูนไว้ก่อน เดี๋ยวเมื่อครูตกแต่งกรอบรูปเสร็จ คุณครูก็จะไปเอารูปคุณแม่ของคุณครูมาใส่เหมือนกัน คุณครูไม่ถนัดเลย เอาใส่ไว้ในถุง เดี๋ยวคุณครูจะเทกาว ใส่กระดาษไว้อย่างนี้ดีกว่า แบบนี้ง่ายกว่านะคะ
สำหรับที่บ้านใครที่มีวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เด็กๆสามารถนำมา สามารถนำเอามาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดข้าวเปลือกข้าวสาร หรือว่าเปลือกไข่ เด็กๆก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย เพื่อความสวยงามของกรอบรูปของเรา วันนี้คุณครูก็มี เมล็ดข้าวสารนะคะ คุณครูก็จะนำมาตกแต่งกรอบรูปคุณครูเพิ่มเติม คุณครูก็จะทำแบบนี้ ค่ะสำหรับกรอบรูปของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ส่งมาทาง ทางแชทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ เนาะแล้วก็เมื่อเด็กๆทำกรอบรูปเสร็จแล้วให้เด็กๆนำกรอบรูปไปไหว้คุณแม่นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ก็นำไปไหว้คุณย่าหรือคุณยายหรือผู้ปกครองที่เด็กๆอยู่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการทำกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลังคุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ